นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พรัหมจริยัญจะเอตัมมังคะละมุตตมันตี ณ บัดนี้อาตมภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาหลักธรรมในมงคลสูตร ว่าด้วยเรื่องการประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนศรัทธาความเชื่อ ปสาทะความเลื่อมใส ของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้สนใจในธรรม ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ดำเนินความตามพระบาลีที่ได้อัญเชิญมาเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นแล้วว่า พรัหมจริยัญจะ เอตัมมังคลมุตตมัง แปลว่า การประพฤติพรหมจรรย์เป็นมงคลอย่างสูงสุด ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ เป็นมงคลข้อที่สามสิบสอง ในมงคลสามสิบแปดประการ คำว่าพรหมจรรย์ ท่านที่มีความรู้ทางภาษาบาลีก็พอจะเข้าใจได้บ้าง แต่ ที่ไม่มีความรู้ ชักจะไม่เข้าใจ คิดว่าพรหมจรรย์ก็คือนักบวช ที่โกนผมห่มผ้าเหลืองบ้าง หรือ สตรีที่ยังบริสุทธิ์ ที่เรียกว่าหญิงพรหมจรรย์บ้าง ความนี้เป็นความเฉพาะ ชาวโลกเท่านั้น แต่สำหรับในมงคลข้อนี้ไม่ได้ถืออย่างนั้น คำว่าพรหมจรรย์ ในมงคลข้อนี้ หมายถึงการ ประพฤติ อย่างประเสริฐมีความหมายสิบอย่างคือ ทาน ไวยาวัจจะ เบญจศีล อัปปมัญญา เมถุนวิรัต สทารสันโดษ วิริยะ อุโบสถศีล อริยมรรคและศาสนา ทานชื่อว่าพรหมจรรย์เพราะผู้ให้ทาน ไม่ว่าจะให้อามิสทานคือวัตถุสิ่งของ เช่นอาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคเป็นต้น หรือให้ธรรมทาน คือการให้ธรรมเป็นทาน เช่นการแสดงธรรม การจำแนกธรรม การแจกจ่ายธรรม การบอกธรรม เป็นต้น ในสองอย่างนี้ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องธรรมทานว่าเป็นเลิศกว่าทานทั้งปวง ดังนั้น ผู้ให้ทานชื่อว่าประพฤติพรหมจรรย์ ไวยาวัจจะชื่อว่าพรหมจรรย์ เพราะเป็นการประพฤติอย่างประเสริฐ ในการสงเคราะห์ช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นจากความลำบาก หรือช่วยให้คนอื่นได้รับความสะดวกสบาย ช่วยทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น เบญจศีลชื่อว่าพรหมจรรย์ เบญจศีลนั้นหมายถึง หัวข้อปฏิบัติ อันเป็นเครื่องหมายให้รู้ความเป็นมนุษย์ โดยกำหนดให้มีความเคารพในสิทธิ์ของกันและกัน ตลอดถึงประโยชน์อย่างอื่นด้วย มีดังนี้ หนึ่ง เว้นจากการฆ่าเขา เว้นจากการทำร้ายร่างกายเขา เว้นจากการทำลายความสุขของเขา ด้วยเห็นว่าชีวิตของทุกคนย่อมเป็นที่รัก เป็นที่หวงแหน ไม่อยากตาย ร่างกายของใคร ทุกคนก็ทนุถนอม ไม่อยากให้เจ็บป่วย สอง เว้นจากการลักทรัพย์ เลี้ยงชีพในทางที่ไม่ชอบ ตลอดจนทำลายทรัพย์สินของผู้อื่น ที่ตัวเองไม่พอใจกับเจ้าของ เป็นปัจจัยเครื่องหล่อเลี้ยงชีพไม่ควรลักของคนอื่น สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม อันเป็นผลกระทบกระเทือนต่อวงตระกูลเขา ก่อความแตกร้าวในครอบครัวของตนเองด้วย อันเป็นเหตุสร้างความวุ่นวายในสังคมมนุษย์ด้วย สี่ เว้นจากการพูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ เป็นการตัดผลประโยชน์ของคนอื่น ก่อให้เกิดความแตกสามัคคี ทำลายความเข้าใจ ที่ดีที่มีต่อกัน ห้า เว้นจากการดื่มเครื่องดองของเมา อันเป็นเหตุให้ลืมตน เป็นปฏิปักษ์ต่อสติสัมปชัญญะ การรักษาศีลห้า ให้บริบูรณ์ชื่อว่าการประพฤติพรหมจรรย์ อัปปมัญญาชื่อว่าพรหมจรรย์ อัปปมัญญาหรือพรหมวิหาร เป็นธรรมประจำใจของพรหม เป็นธรรมเครื่องประจำใจของท่านผู้ใหญ่ มีสี่ประการคือ หนึ่ง เมตตาความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ไม่มีเล่ห์กลมารยา มิใช่ความรักเกี่ยวข้องด้วยกาม ถ้ารักแบบเกี่ยวข้องด้วยกาม ไม่จัดเป็นเมตตา แต่เป็นกามฉันทะ รวมความก็คือปรารถนาต้องการให้สัตว์อื่นๆมีความสุข สอง ความกรุณา กรุณาหมายถึงความสงสารในเมื่อเห็นผู้อื่นได้รับความทุกข์ยาก ความเห็นอกเห็นใจต่อสัตว์หรือมนุษย์ร่วมโลก ยามเห็นผู้อื่นมีความลำบากตกทุกข์ได้ยาก ทนดูอยู่ไม่ได้ ต้องแสดงออกมาด้วยการคิดจะช่วย หรือลงมือช่วยเหลือเจือจุน ช่วยให้พ้นทุกข์ด้วยความเต็มใจเสมอ สาม มุทิตา ความบันเทิงใจเบิกบานใจ ชื่นชมยินดี ในความสำเร็จของผู้อื่น เมื่อได้เห็นหรือได้ยินผู้อื่นมีความสุขสบาย เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญ ตามสภาวะของตนแล้ว ก็พลอยยินดีชื่นชม ไม่แสดงความอิจฉาริษยา สี่ อุเบกขาความวางเฉย คือความวางเฉย ในเมื่อไม่อาจช่วยเหลือเขาได้ เมื่อได้เห็นผู้อื่น หรือทราบว่าผู้อื่นถึงความวิบัติ ก็ไม่ทับถมซ้ำเติม ไม่แสดงอาการสมน้ำหน้า วางใจเป็นกลาง อัปปมัญญาหรือพรหมวิหารธรรมนี้ เป็นธรรมอันประเสริฐหาโทษมิได้ ผู้ประพฤติธรรมนี้ชื่อว่าประพฤติพรหมจรรย์ เมถุนวิรัตชื่อว่าพรหมจรรย์ เมถุนวิรัตแปลว่าการงดเว้นจากการเสพเมถุน อันเป็นของโลกิยชน ฉะนั้น ผู้ต้องการประพฤติพรหมจรรย์ จึงควรงดเว้นจากเมถุน สสาระ สทารสันโดษพอใจกับภรรยาของตน ชื่อว่าพรหมจรรย์คือ สามีก็ไม่นอกใจภรรยา และภรรยาก็ไม่นอกใจสามี วิริยะ ชื่อว่าพรหมจรรย์ วิริยะคือความเพียร ความขยันหมั่นเพียร ทำงานทุกอย่างโดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ มุ่งหน้าทำไปเรื่อย ไม่ถอยหลัง เมื่อมีความเพียรสิ่งที่ยากก็กลายเป็นของง่าย ของหนักก็กลายเป็นของเบา ผลที่อยู่ไกลก็ขยับใกล้เข้ามา คนตกน้ำ ถ้าไม่พยายามตะเกียกตะกายว่ายเข้าหาฝั่ง ก็อาจจมน้ำตาย คนเรียนวิชา ถ้าไม่พยายามดูหนังสือตำราเรียนก็อาจสอบตกได้ คนที่มีความเพียร จึงชื่อว่าประพฤติพรหมจรรย์ อุโบสถศีล ชื่อว่าพรหมจรรย์ อุโบสถเป็นข้อปฏิบัติมุ่งหมายให้อุบาสกอุบาสิกา ฝึกหัดกายวาจาของตน เพื่อชำระสะสางสิ่งสกปรกภายในใจ ให้ออกไปชั่วขณะหนึ่ง ผู้รักษาอุโบสถศีล สิ้นวันหนึ่งหรือคืนหนึ่ง ย่อมอยู่ในบรรยากาศที่สงบ คือกายสงบ วาจาสงบ ใจสงบ เมื่อกายวาจาใจสงบแล้ว ย่อมไม่ทำอะไรให้เกิดความวุ่นวาย จึงเป็นการเหมาะสมอย่างยิ่ง แก่การโน้มน้าวจิตใจไปสู่การฟังพระธรรมเทศนาบ้าง การไหว้พระสวดมนต์บ้าง การสนทนาธรรมบ้าง การเจริญกรรมฐานบ้าง เหล่านี้ล้วนแต่เป็นวิธีการขัดเกลาความสกปรกทั้งสิ้น ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ชื่อว่าการประพฤติพรหมจรรย์ อริยมรรคชื่อว่าพรหมจรรย์ อริยมรรคหรือมรรคมีองค์แปด เป็นทางสายกลางทางที่จะนำไปสู่ จุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิต หรือประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน มีแปดประการคือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิปัญญาอันเห็นชอบคืออริยสัจสี่ สอง สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ คือดำริจะออกจากกามหนึ่ง ดำริ ในอันไม่พยาบาทหนึ่ง ดำริในอันไม่เบียดเบียนหนึ่ง สาม สัมมาวาจา เจรจาชอบ คือเว้นจากวจีทุจริตสี่ สี่ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ คือเว้นจากกายทุจริตสาม ห้า สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีวิตชอบ คือการเว้นจากเลี้ยงชีวิตในทางที่ผิด หก สัมมาวายามะ เพียรชอบ คือเพียรในที่สี่สถาน เจ็ด สัมมาสติระลึกชอบ คือระลึกในสติปัฏฐานสี่ แปด สัมมาสมาธิตั้งใจไว้ชอบ คือเจริญฌานทั้งสี่ การปฏิบัติตามทางสายกลางสี่ประการนี้ ชื่อว่าการประพฤติพรหมจรรย์ ศาสนาชื่อว่าพรหมจรรย์ก็ได้แก่ คำสั่งสอนซึ่งรวบรวมไว้แล้ว ได้แก่การประพฤติตามสิกขาสาม คือศีลสมาธิและปัญญา ในเบื้องต้น ควรหัด ปฏิบัติรักษามารยาท ทางกายวาจา ให้เป็นไปโดยเรียบร้อย ปราศจากโทษ สมควรแก่หมู่คณะก่อน เช่นเดียวกับบุคคล ผู้เข้าเป็นสมาชิกของสมาคม จำต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของสมาคมนั้นๆ นี้จัดเป็นศีลสิกขาในลำดับนั้น ควรหัดรักษาจิตใจให้อยู่ในอำนาจ ให้แน่วแน่ ควรแก่การงานในคราวต้องการ นี้จัดเป็นจิตตสิกขา ในที่สุดควรหัดใช้ปัญญาให้รอบรู้ในสภาวะธรรม อันเป็นไปด้วยความเป็นเหตุและผลแห่งกันและกัน นี้จัดเป็นปัญญาสิกขา เพ่งธรรมอันอุกฤษคือสูงสุด การประพฤติตามหลักศาสนาทั้งสามประการ ดังที่กล่าวมานี้ ก็ชื่อว่าการประพฤติพรหมจรรย์ สรุปแล้วการประพฤติพรหมจรรย์ สิบอย่าง คือการให้ทาน การรักษาศีลห้า ความขวนขวายในการช่วยเหลือผู้อื่น การเจริญเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา การงดเว้นจากการเสพเมถุน ความยินดีในภรรยาและสามีของตน การมีความเพียรอย่างแรงกล้าในการประกอบกิจการงานต่างๆ การรักษาอุโบสถศีลในวันขึ้นแปดค่ำ สิบห้าค่ำ แรมแปดค่ำ สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ การดำเนินทางตามทางสายกลาง คือมรรคมีองค์แปด ได้แก่เห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีวิตชอบ เพียรชอบ ระลึกชอบ ตั้งใจไว้ชอบ การปฏิบัติตามสิกขาสามคือศีลสมาธิปัญญา ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ชื่อว่าการประพฤติพรหมจรรย์แล ในอวสานการเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อันเป็นอดิศัยบุญญาเขต คือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ และบุญกุศลคุณงามความดีที่ได้อบรมสั่งสมไว้แล้ว จงเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ดลบันดาลอภิบาลรักษา ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายประสบสิ่งที่พึงประสงค์ สมความปรารถนา เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ สมมโนปณิธานทุกประการเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง